ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังน้องเค้กกับเอิ๊งเอ่ยครับ
เอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เลใครแล้วเขาก็เซโน พระน้องนางให้ได้พี่ไม่โกอภิทังอภิโทมันน่าน้อย ใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเฮ้ยจนแล้วเขาทนไม่ไหว รสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊งเราเอิงอาเอิงเอิงเออาเอิงเอิงเออาเอิงเอิงเอยมัวแต่เอิงเอิงเอยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีที่แล้วความเร็วพอๆกะเต่ากินแหวประจำได้เรา ไข่แดงไข่ดาวแล้วไม่เคยลิ้มเลย จะมีบ้างไหมสักคน มาสนใจคนเฉยๆเห็นใจแกรีบมาเลยเอิงเอิงเอิงเอยอยากลองเอยสักที เอิงอาเอิงเอิงเออาเอิงเอิงเออาเอิงเอิงเอยมัวแต่เอิงเอิงเอยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีที่แล้วความเร็วพอๆกะเต่ากินแหวประจำเลยเรา ไข่แดงไข่ดาวแล้วไม่เคยลิ้มเลย จะมีบ้างไหมสักคน มาสนใจคนเฉยๆเห็นใจแกรีบมาเลยเอิงเอิงเอิงเอยอยากลงเอยสักทีเอิงอาเอิงเอิงเอยอาเอิงเอิงเอยอาเอิงเอิงเอย เอิงอาเอิงเอิงเอยอาเอิงเอิงเอยอาเอิงเอิงเอย
นู่ ครูเอเขาดูไปเขาก็อมยิ้มของเขาไป
ที่ปลื้มใจอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวิชาหนึ่งก็คือลิเกนะครับแล้วถ้าเกิดว่าได้มาร้องสำเนียงเพลงและทำนองมันเป็นเกี่ยวกับลิเกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่าที่ที่พี่เอบอกเอาไว้ลูกว่าถ้าเราฝึกอะไรไว้ก็แล้วแต่เนี่ยให้เราได้วิชาทุกอย่างครับมันเอามาใช้ได้เพลงนี้ก็เหมือนกันมันเป็นเพลงเกี่ยวกับลิเกพอตั้งวงลำขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็ปลื้มใจไงลูกมันเป็นวิชาที่หนูได้ได้ฝึกฝนกันมา ชื่นใจครับ
นี่ถ้าเกิดเราจะพูดบอกว่าเอเนี่ยเหมือนเป็นเป็นผู้ที่สร้างน้องสองคนมาก็ไม่ผิดไม่ผิดเนาะก็ถือว่าเป็นผู้ที่สร้างมาเพราะฉะนั้นหนูต้องสองคนนะโค้กกับเค้กต้องไม่ลืมคนคนนี้นะลูกนะ วันนี้เขาอาจจะนั่งอยู่หนูได้เห็นเขาวันไหนที่เขานอนหนูก็ต้องมาดูเขานะลูก
นอนหมายถึงนอนพักผ่อน
นอนหลับพักผ่อน
นอนหลับ
ก็ต้องมาดูแลเขานะลูกนะ
ร้องดีมากแล้วก็จังหวะเต้นแล้วก็ตาทำหรือว่าเป็นพระเอกลิเกก็เลย
ด้วยครับ
อ่า
หนูเหมือนฝรั่งมากเลยมีลูกมีเชื้อไหม
เชื้อแขกครับ
เอาเหรอ
พ่อพ่อเป็นแขก
แม่
แม่เด็กเสิร์ฟครับ